ทำไม ทำไมเขาถึงเดินอย่างงี้ <laughs> เดี๋ยวก็ว่าไงวะ รู้สึกแปลกๆไหม โอ้หมุนได้ด้วย อู้อู้อู้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อะไรวะเนี่ย เขาโอ้โอ้ เออผมเล่นโอ้โหเหี้ยสุดยอดอือหือ โอ้แม่นมากยังไม่โดนใครเลย ผมดูคน ผมดูคนชื่อ <laughs> ไต้หวัน <laughs> ชื่อ ไม่น่าโอ้โอ้โอ้หมุน โอ้โหเหมือนเขารู้อะรู้ป่าวะ หืมหืมเดิน moonwalk ยิงเอาเข้าไป โอ้โหเหี้ย มันยิงโดนไข่มาก็ถามหน่อยจริง อะไรของเขาวะ โอ้ โอ้โอ้เครื่องบินยิงกูอีกโอ้โอ้กูตายกูตายกูตาย กูตายแล้วอืมหืมหืมหืม เป็นเศรษฐีแล้ว ฝากตังค์หน่อย ไอ้คนที่ <laughs> ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลย มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝。